Chef's Table อี พี นี้นะครับเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับร้านที่เราจะพามาวันนี้นะครับชื่อ Food Hub Icon นะครับซึ่งเป็นร้านตึกแถวที่อยู่ข้างๆไอคอนสยามเลยนะครับจากไอคอนสยามเดินมาประมาณสัก ยี่สิบเก้า ก็ถึง Food Hub Icon เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณทาง Toyo Tires ด้วยนะครับที่ให้ยาง Toyo Open Country เอ ที ทรี มาให้เราเดินทางมาหาร้าน Chef's Table ดีๆแบบนี้ทั่วประเทศนะครับพื้นขรุขระก็ผ่านไปได้อย่างสบายแม้พื้นเรียบก็วิ่งเรียบเงียบนิ่งนะครับจนพาเรามาถึงอย่างปลอดภัยนะครับต้องขอบคุณ Toyo Tires มาณที่ด้วยนะครับไปถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่เรียกได้ว่าใกล้ๆไอคอนสยามเลยนะครับซึ่งมี Chef's Table ที่เกี่ยวกับเนื้ออยู่ตรงนี้นะครับเพราะงั้นตามเข้าไปเลยครับไป ทีมงานและผมก็ได้เดินเข้ามาในร้านก็ได้พบกับคุณเต๋อนะครับเป็นทั้งเชฟด้วยทั้งคนคิดอาหารด้วยของที่ Food Hub Icon ที่นี่นะครับซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วของ Food Hub Icon เนี่ยมันเปิดมาโดยบังเอิญนะอ๋อ
เปิดบริษัททัวร์ตั้งแต่เรียนจบเลยครับ เสร็จแล้วก็โดนโควิดเนี่ยแหละครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าทัวร์ผมเป็นทัวร์ญี่ปุ่นไงก็เลยไปญี่ปุ่นบ่อยไปยุโรปบ่อยแล้วเป็น private tour ก็เลยได้กินแบบร้าน fine dining มาเยอะมาก
อ๋อ
ที่เป็นหัวใจหลักจริงๆที่มาเปิดร้านได้ เพราะว่าพอทัวร์โดนโควิดกันใช่ไหม
ครับ
ทางนู้นน่ะเขาก็โดนเหมือนกัน
ครับ
พวกคนขับรถบัสไกด์
อ่ากระโดดกันหมดฮะ
โดนหมด มีคนขับรถบัสที่สนิทกันน่ะเขาอยู่เมืองฮิดะตอนแรกเขาก็ติดต่อมาว่าเออเขาส่งวัตถุดิบ local ให้ได้นะของแบบโอท็อปของเขาอะครับคุยไปคุยมาเอ้ยเนื้อฮิดะคุณอันดับสามเลยนะแบบทุกคนเวลาไปแบบไปญี่ปุ่นทากายาม่าชิราคาวาโกะเนี่ยก็ต้องไปกินเขาบอกเอ้ยมีมีมีหาง่ายมากเลยแถวบ้านเขาแล้วเขาก็ส่งมาให้เขาแปะไปรษณีย์
ครับครับ อ๋อ
เมืองนั้นมาเลยส่งทุกครั้ง
เข้าใจแล้วก็แปลว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยอย่างที่ Food Hub เองเอาของเข้ามาเองเข้ามา
ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อโอเคก็คือจากญี่ปุ่น ship มาไม่ได้ผ่าน agent เมืองไทยเลย
ใช่ครับทำแล้วมันก็สนุกแล้วมันก็มันมือก็ตั้งแต่แรกมีอยู่คนเดียวนี่แหละครับแล้วก็แบบค่อยๆพัฒนาเมนูมาเรื่อยๆแต่ก็recruit
อ๋อครับ
น้องๆเพิ่มเข้าทีมมา
อ๋อ
ถ้าทางญี่ปุ่นเรา supply ได้หลายอย่างแต่ที่เลือกเป็นเนื้อเพราะเรามี
ครับ
passion ในตรงนั้นมากกว่าคือชอบโคตรๆเลยพอเป็นบริษัททัวร์ไปเป็นไกด์ไงลูกค้าบางคนก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมมาโกเบต้องกินเนื้อโกเบมันต่างจากเนื้อมัตสึสกะยังไงเราก็ต้องหาข้อมูลไว้ว่าแบบอธิบายบางทีก็ไปที่ฟาร์มบ้างพาไปดูว่าเอ้ยที่นี่เขากินกากไวน์ที่นี่เขากินเบียร์
ชอบเนื้อชอบเนื้อ เยอะ ครับ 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 อ่า
ที่นี่ปล่อยเดินที่นี่ไม่ปล่อยเดิน
เนื้อแต่ละจังหวัดของญี่ปุ่นเนี่ยมันต่างกัน
ก็มีคอร์สที่เราใช้เนี่ยเก้าตัวจากวากิวทั่วโลกอะครับมีมีของญี่ปุ่นอะสามจังหวัดคือจะมีฮิดะคาโกชิมะ
อ๋อครับ
แล้วก็โอมิโอมิบ้างโกเบบ้างอะไรเงี้ยครับสลับ
อ๋อ ก็แปลว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยเป็นโอมากาเสะเนื้อเนี่ยแหละเป็นหลักครับซึ่งจริงๆใช้เนื้อวากิวจากทั่วโลกก็คือทั้งออสเตรเลียทั้งญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะอยู่สองประเทศนี้ไทยก็มีเดี๋ยวนี้ครับ
จริงๆเน้นเนื้อใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่เอ่อใช่ครับแต่ว่ายังต้องเป็นวากิวอยู่
ครับ เขาเรียกว่าวากิวคอสนะเพราะงั้นทุกอย่างก็จะเป็นที่มาจากเนื้อครับ
ถ้าเป็น chef's table ของที่เนี่ยจะเน้นเป็น base ให้เป็นอาหารญี่ปุ่นทั้งหมดเลย
base เป็นอาหารญี่ปุ่นก็จะเป็น
ครับ
Japanese inspire ทั้งหมด
ใช่ครับใช่
ถูกไหมครับ
ก็เก้าคอร์สเดี๋ยวทยอยเสิร์ฟให้นะครับครับ
ครับได้เลยครับขอบคุณครับ คุณเต๋อได้อธิบายว่าคอร์สเนี้ยเป็นคอร์สที่เขาเสิร์ฟในงานแต่งงานของตัวเอง คอนเซปต์ของคอร์สนี้คืออาหารมงคล อาหารที่มีความหมายที่ดีนะครับ เริ่มแรกเป็น amuse-bouche amuse-bouche เนี่ยมันคือของกินเล่นก่อน เปิดมื้ออาหารนะครับเฮ้ยจริงๆแบบน่ารักนะ
ขอเกริ่นถึงคอนเซปต์ของคอร์สนี้นิดนึง
ครับ ครับ
ก็อันนี้จริงๆเป็นคอร์สที่เจ็ดของที่ร้านแล้วชื่อคอร์สว่า Celebration
คอร์สที่เจ็ดแปลว่าเปลี่ยนคอร์สไปเรื่อย
ทุกครึ่งปีแต่คอร์สเนี่ยชื่อ Celebration เพราะว่าผมเพิ่งแต่งงาน
อ่ะครับ
แล้วก็ผมเสิร์ฟอาหารเองหมดเลยก็เลยเสิร์ฟเสิร์ฟเป็นคอร์สชื่อ Celebration ทุกๆเมนูจะเป็นความหมายของชีวิตแล้วก็มันจะมีอาหารมงคลที่ประเทศนี้อาจจะมีเขานิยมกินอันนี้กันนู่นนี่นั่น
ขยันเลย อ่ะ ไออันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็เลยรวมทั้งหมดของทั้งโลกอะมารวมใส่ลงไปในคอร์สนี้ชื่อคอร์ส Celebration ขอบคุณทั้งลูกค้าที่มาทานที่แบบช่วยดันให้ร้านนี้มันเกิดมาได้ขนาดนี้ขอบคุณทั้งแฟนผมเองที่แบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่แบบไม่มีอะไรเลยอ่ะจนแบบผ่านมาได้ก็เลยตั้งเป็นคอร์ส
ครับ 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 อ่า
Celebration เนี่ยครับเรามีปรัชญาในแต่ละคำที่ใส่ลงไปเนี่ยมากกว่าแบบกินอาหารเฉยๆแล้วครับสำหรับคอร์สนี้นะ
ครับ ดีครับแล้วอันนี้เริ่มต้นไล่มาเป็นไงบ้างครับ
อยากให้เริ่มจากตัวมะกะลองครับ
มากะลองครับ
ครับอันนี้เป็นผักดองกับอิกุระสื่อถึงชีวิตที่มีทั้งเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานนะครับ
อ่าโอเคก็เป็นฝานี่ฝานี่เป็นมาการองนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นอิคุระนะก็คือไข่ปลาแซลมอนเนี่ยแหละ
อิคุระเราของมุราคามินะมันจะแบบไม่คาวเม็ดใหญ่ด้วย
อืมมุรากามิ เฮ้ยผมว่าอันนี้มันน่ารักดีนะคือเปลือกมาการองมันทำจากไข่ขาวอะครับมันหวานหวานคือมูสผักดองเขามันเปรี้ยวนะอิคุระมันก็เค็มๆแบบอูมามิอูมามิอะอร่อยมากเลยครับจริงๆแล้วอิคุระของมุราคามิเนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งเม็ดมันใหญ่สองมันไม่ได้เค็มจัดและสามเปลือกมันบาง
ใช่ครับ
สมมติว่าไข่ปลาแซลมอนเนี่ยถ้าเกิดสมมติมันหนามากกินแล้วมันจะเหมือนมีเศษๆมันอยู่นะแต่ไม่ใช่ไม่ดีมาแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าแต่แน่นอนที่สุดบางดีกว่ากินแล้วมันเหมือน
เออเออเออ ครับ ครับ
smooth ไปเลยนะครับ
รู้สึกมันละลายแบบ
ใช่ซึ่งคำแรกน่ารักดีอันนี้คำที่สองเป็นไงครับ
เป็นงาขาวงาดำแล้วก็กุ้งที่เอาไปทำกับมิโซะครับจะเป็นรสเค็ม
อืม
แล้วก็งาขาวงาดำอันนี้มันคือแบบเวลาเขาไปงานแต่งเขาจะเอาแบบข้าวตอกดอกไม้งาขาวมาโปรยใส่สินสอดอันนั้นคือแบบเหมือนงอกเงยอ่ะคือคำว่าแบบงอกเงยส่วนคำแรกเป็น
อ่าครับครับ อ๋อ อ๋อ
purity
Impurity
แล้วก็สิ่งที่ชีวิตที่แบบสามารถผ่านพ้นเพราะสมัยก่อนเขาจะกินผักดองกันแบบช่วงหน้าหนาวช่วงอะไรพวกนี้ให้ผ่านพ้นฤดูหนาวไปได้ครับก็เลยทำมาให้สื่อเป็นถึงมีความอดทนแล้วก็ผ่านพ้นไปได้
ครับ ครับ อืม โหก็จริงๆนะแต่ละคำมีความหมายนะ ไอตัวกรอบๆด้านล่างครับทำจากงานะพอทำทวิวขึ้นมาตรงกลางเหมือนเป็นมูสกุ้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออคำนี้ก็น่ารักอันนี้เนียนๆเลยคือคำแรกรสแบบเข้มข้นนะครับแต่คำนี้ก็จะเนียนหน่อยนะครับแล้วคำต่อไปยังไงครับ
อันนี้เป็นปลาป่นทำเป็นรสเผ็ดครับอันนี้แล้วก็เอ่อเป็นรากบัว
อืม
อันนี้ทำเป็นรสเผ็ดแล้วก็อยากจะให้เคลียร์คำที่แล้วออก
อืม มันค่อยๆเค็มๆหวานๆกลับมาเนียนๆอันนี้เผ็ดนิดนึงด้านสุดท้ายครับเป็นข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดทั้งหมดเลยครับแป้งข้าวโพดมูสข้าวโพดป๊อปคอร์นแล้วก็ตัวข้าวโพดต้มอะครับ
เออน่ารัก
ก็เป็นรสหวาน
ข้าวโพดข้าวโพดนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็เป็นครีมครีมหวานหวานกินแล้วก็เหมือนปิด
ปิดใช่ครับสำหรับคอร์สแรก
อันเนี้ยก็คือล้าง palate ไปเกลี้ยงเลยครับ
ครับ
ซึ่งรสชาติแต่ละคำเนี่ยเป็นรสชาติที่เข้าใจง่ายผ่านการ cooking มาดีนะครับแล้วก็มีความแปลกใหม่ทุกๆคำมีความหมายทุกๆคำเวลากินแล้วก็ฟังที่คุณเต๋อเขาเล่าเรื่องราวไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเพลินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กินหมดแป๊บเดียวไม่รู้ตัวเลย คอร์สนี้คืออะไรครับ
ชื่อเมนูว่า Flower of Love ครับชื่อเมนูก็จะล้อไปกับงานแต่งนิดนึงอันนี้ทำเป็นหอยโฮตาเตะกับแอปเปิล
ครับ
แล้วก็มีทับทิม pomegranate เอาไปหยอดแบบ molecular ให้มัน
อ่าโอเค
เสร็จตัวหอยโฮตาเตะเนี่ยมันสื่อถึงความแบบอุดมสมบูรณ์ prosperity อะครับแบบ
อ๋อครับเออ
มีเหลือกินเหลือใช้อะไรเงี้ยครับแต่งออกมาให้มันเป็นดอกไม้เหมือนแบบผมอยากจะมอบดอกไม้ให้ทุกคนที่มาทาน
ให้ทุกคนที่มาทานแอปเปิลซอเบต์ทำมาเป็น granita แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นโอทาเตะเดี๋ยวลองชิมดูครับโอทาเตะเนี่ยเอาไปซูวีก่อนนะซูวีก็คือการ
ครับ
cooking ในอุณหภูมิต่ำนะครับอันนี้โปรโมเกเนตเนี่ยหยดเป็นเม็ดๆแบบนี้เขาเรียกว่าการทำ alginate นะครับก็คือเหมือนว่าหยอดน้ำโปรโมเกเนตที่มันมี alginate ลงไปในแคลเซียมมันก็เกิดเป็น bubble แบบนี้นะครับเพราะงั้นเนี้ยจานนี้น่าจะอร่อยนะเพราะนี้มันเย็นมากๆเลยผมลองชิมดูอืม
ก็ อยากให้รู้สึกสดชื่นสำหรับจานนี้นะครับ
อืม เย็นเจี๊ยบก็สดชื่นจริงๆนะผมว่า
ในชื่อคัตสึซุปภาษาญี่ปุ่นแปลว่าชัยชนะเวลานักเรียนญี่ปุ่นจะไปสอบเข้าอ่ะเขาจะไปกินหมูทอดทงคัตสึกันก่อนจะ
เออ
สอบผ่านหรือจะไปแข่งกีฬาจะกินทงคัตสึกันก่อนคัตสึแปลว่า
ครับ อ๋อ
ชัยชนะของเราแบบเอ้าเฮ่เงี้ยของเขาจะตะโกนคัตสึแล้วก็แบบเป็นลุยลงสนามอะไรเงี้ยครับแปลว่าแบบชัยชนะก็เลยตั้งชื่อนี้แล้วมันล้ออีกอย่างหนึ่งว่าซุปหมูทงคัตสึที่ทำจากกระดูกหมู
อืม อ๋อโอเค ครับ อ่าฮะ
ซุปตัวเนี้ยเหมือนเหมือนจะเล่นคำนิดนึงตัวซุปอะทำมาจากหลายอย่างมากเลยจะมีกระดูกหมูกระดูกไก่หอยกังป่วยเป๋าฮื้อ
เออ
แล้วก็ดาชิสลายคัมบุ
ครับ
แล้วก็ปลาแห้ง
อืมเออก็เป็น
ครับ
combination ของญี่ปุ่น
ใช่ครับก็
เหมือนกันอย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะครับ
อย่างหอยจานเมื่อกี้ก็ฮอกไกโดแต่ว่าจริงๆแล้วพระเอกหลักของจานเนี่ยคือเอ่อตัวปลามาไดที่วางอยู่ด้านล่างสมมุติว่าใครขึ้นบ้านใหม่ใครแต่งงานอยากจะอวยพรให้เพื่อนเขาจะถือปลามาไดมาให้ตัวนึง
เออปลาไทยปลามาไดเนี่ยคือปลากระพงแดงนะครับชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นเขานะซึ่งก็นิยมกินกันมากทั้งซาซิมิทั้งซุปอ่ะโอเคเดี๋ยวผมลองชิมดูนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ปลาจะเข้าทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับเพราะงั้นค่อนข้างสดมากๆแล้วเราไม่ฟรีซมันเลยเราแช่เย็นอย่างเดียว
คือปลาเนี่ยสดมากเลยจริงๆนะครับเนื้อแบบนิ่มเลยรสชาติซุปคือมันใสแต่ว่ามันเป็นรสชาติเข้มข้นนะครับแล้วก็ได้กลิ่นของเห็ดหอมชัดเจนพอกินอันนี้ผมนึกถึงโอชาซึเกะ
อ๋อโอชาตึเกะครับ
เออเอามาราดนั่นคงอร่อยโอชาซึเกะเหมือนกินข้าวต้มอะไรเงี้ยแต่อันนี้อร่อยมากเลยแล้วใส่เก๋ากี้ด้วย
ครับ จริงๆตอนทำซุปว่านึกถึง base จีนมากกว่าไปดูตั้งแต่แบบพระกระโดดกำแพงใส่อะไรบ้างอยากจะให้มันเป็นซุปที่แบบเสิร์ฟในงานแล้วมันหอมเข้าถึงง่าย
ซุปเขาทำมาดีมากนะครับใส่ของเยอะเลยไม่งั้นมันจะไม่ได้อูมามิธรรมชาติแบบนี้นะครับพอลินกับปลามาไดที่สดแล้วก็หวานเนี่ยก็เรียกว่าเข้ากันมากๆ มาถึงจานต่อไปนะครับ ซึ่งก็เป็น short rib นะครับ คือเนื้อส่วนซี่โครงหรือโจคารุบิเนี่ยแหละ ซึ่งก็เป็นเนื้อออสเตรเลียวากิวสกอร์แบบดีๆเลยนะครับครับ
ใช้เนื้อวากิวส่วน short rib รสค่อนข้างเข้ม แต่กินยากเพราะว่าเส้นเอ็นพังผืดเยอะต้องเอามา
ครับ
slow cook ก็เลยไปตุ๋นในไวน์แดงมา เจ็ดสิบสองชั่วโมงที่
ครับ
หกสิบห้า องศาข้างในยัง medium rare อยู่แล้วค่อยมาย่างเสิร์ฟใช้อันนี้เพราะว่าอยากให้รู้สึกว่าจานนี้เราพิถีพิถันทำใช้เวลานานเสิร์ฟงานแต่งอะเนาะก็เลยอยากให้แขกเขารู้ว่าเออเราต้อง
อืม ครับ ครับ
cook แบบ สาม วันเลยนะกว่ามันจะได้ texture อย่างนี้แล้วก็ต้อง select เนื้อตัวนี้ตัวซอสอะทำเป็นรสขมเค็มเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็หวานเหมือนรสชาติของชีวิตอะครับการที่เราใช้ชีวิตคู่กัน
ครับ เหมือนโม ครับ
มันต้องมีทุกรสครบอะมันถึงจะแบบ balance ออกมาเป็น life อะครับ
คราวนี้วากิว short rib นะครับ ก็คือเนื้อติดร่องซี่โครงหรือโจคารุบินะเนื้อส่วนนี้จริงๆแล้วมันค่อนข้างจะเด้งๆ ถ้าเกิดทำสุกมันจะเหนียวนิดนึง เพราะว่าเราไปกินยากินิกุเขาจะเลยทำบาง
ใช่บางอร่อยเลย
กินเสร็จปุ๊บกินเลยมันก็จะเด้งอร่อยนะครับแต่การที่เอามาทำเป็นก้อนเยอะๆแบบนี้มันต้องใช้เวลา
ครับ
slow cook นะครับ ซึ่งเชฟเขาก็ slow cook มานาน สาม วันอย่างที่บอกนะ จนกว่าจะได้เนื้อ texture แบบนี้นะครับ โอ้ดูดีดูดีดูดีบี้ออกมาได้เลยนะครับ อืม เนื้อเนี่ยมันโดนตุ๋นมาจนมันยุ่ยเลยนะครับเขาเรียกว่ามันนุ่มมากๆนะครับ คราวนี้คนที่กังวลว่าเวลาเรากินเนื้อส่วน short rib หรือส่วนร่องซี่โครงที่มันแบบค่อนข้างติดมันเยอะๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันมันเยอะมากแล้วมันไม่โดน braise เนี่ยบางบางทีมันเลี่ยนนะครับ แต่อันนี้พอมัน braise ไปมากๆ sous vide ไปมากๆแล้วเนี่ย fat มันโดน render ออกไปหมดแล้วนะครับ มันก็กลายเป็นเนื้อแบบเนี่ยใช้มือหยิบหยิบมาก็หลุดอะหยิบมาก็หลุดนะครับ แล้วคราวนี้ซอสเข้มข้นมากๆนะครับ กินกับพวก mashed potato กับผักที่เป็น side dish ที่เชฟเต๋อเขาวางมาให้นะ ผมว่าจานนี้เนียนนะ ผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์กับตัวการทำเนื้อแบบนี้เนาะ คือบางคนเนี่ยเขาก็ทำน้อยกว่านี้หน่อย เพื่อให้มันยังมีคงความเด้งแต่นุ่มอยู่นะครับ แต่ของที่ Food Icon ของเชฟเต๋อเขาทำจนมันเบรกแตกออกมาเลยนะครับ ก็เป็นอีก character หนึ่งของการกิน short rib แบบนี้นะซึ่งจริงแล้วการตุ๋นเนื้อนานๆเนี่ยเขาเสิร์ฟในงานแต่งงานเขาด้วยนะครับ จานนี้ก็คือในเมื่องานแต่งงานเขามีคนที่สูงอายุอยู่ด้วยนะเขาอยากได้ให้ทานแบบนุ่มนิ่มเขากินง่ายๆพอฟังเรื่องนี้แล้วมันเป็นการใส่ใจรายละเอียดของคุณเต๋อเองนะ คือพวกเนื้อแบบ short rib อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าเป็น secondary cut นะ primary cut เนี่ยจริงๆมีแค่ sirloin rib eye tenderloin เฮ้ย secondary cut ก็คือที่เหลือทั้งหมดของวัวทั้งตัวเป็น secondary cut หมดนะครับ short rib หรือโจคารุบิเป็นส่วนที่นิยมที่สุดมั้งผมว่าที่สุดสำหรับ
ถ้าในยากินิกุนะ
แต่ว่าสำหรับอาหารฝรั่งเนี่ย short rib ก็เป็นสิ่งที่เชฟเขาชอบมากเหมือนกัน เพราะว่าลักษณะเนื้อ texture ของเนื้อชนิดนี้มันค่อนข้างพิเศษนะแล้วจานนี้ก็ทำมาได้ดีด้วยนะแล้วก็เนียนด้วย โอ้ยมาจานต่อไปแล้ว
นี่เป็น signature dish ของที่ร้านข้าวผัดมันเนื้อ เอ ห้า คาโกชิมะครับ
โอ้ทำไมจานนี้ถึงเรียกคาโกชิมะครับ
เพราะว่า คาโกชิมะคือเนื้อที่ชนะเลิศวากิวโอลิมปิก
อ่าโอเค
ครั้งล่าสุดมา ตอนที่คิดว่าจะทำข้าวผัดมันเนื้อที่แบบดีที่สุดอะก็เลย select part นี้มาเลยต้องจังหวัดนี้เท่านั้น แล้วเลือกส่วน ribeye มาด้วยแล้ว เอห้าแล้ว
อ๋อเอ็มริบไอโอเค
ใช่ครับก็จะมีรสค่อนข้างเข้มอยู่แล้ว แล้วคาโกชิมะผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ฟาร์มเขาบอกมา ที่เขาชนะเลิศวากิวโอลิมปิกนะ เพราะว่าเวลาเคี้ยวแล้วกลืนลงไปแล้วอะมันจะมีรสหวานของตัวเนื้อเคลือบลิ้นอยู่ แล้วมันจะมีรสหอมกลิ่นหอมมาฟุ้งขึ้นจมูกด้วย
อ๋อ
คาโกชิมะแท้เท่านั้นถึงจะมี
โอเค ซึ่งจริงๆแล้วคำข้าวผัดมันเนื้อเนาะมันมันอะสำคัญเพราะงั้นถ้าเกิดมันคาโกชิมะมันหอมปุ๊บข้าวผัดก็จะยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ข้าวเนี่ยผมผัดกับซอสฮิเรียวเป็นซอส original ของที่ร้านเลยที่แบบเอาวัตถุดิบที่มีรสอูมามิสิบอย่างไป research มาแล้วมีอะไรแบบอูมามิแน่นๆบ้างอะแล้วแบบเป็นวัตถุดิบญี่ปุ่น มีกลูตาเมตไอโอซิเนตครบสามตัวของอูมามิมาเคี่ยวลงลงไปในซอสแล้วก็มาผัดเป็นข้าว
อ่ะโอเค เฮ้ยอันนี้ อันนี้ก็น่ารักนะครับในการทำซอสของเขาเนาะข้าวอูมามิจากธรรมชาติแหละมาเคี่ยวออกมาเป็นซอสคือเอาซอสเป็น
ใช่ครับ
base แล้วก็ต้มทุกอย่างลงไปในนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อให้ได้ซอสที่เป็นข้าวผัดมานะครับเออน่ารักอ่ะลองชิมดู อืมอันนี้ดีเหมือนกันนะครับตัวเนื้อครับมันมี after taste นะตอนแรกในใจผมนึกว่ามันจะเลี่ยนแต่ตัวข้าวผัดเขาเคี่ยวมาแล้วไม่เลี่ยนนะครับบวกกับไข่แดงตรงเนี้ยนี่เขาโรยโชยุหรือซอสของเขาไว้ด้านบนเนี่ยบวกกันแล้วเนี่ยผมว่าไม่เลี่ยนเลยนะครับแล้วตัวกระเทียมข้างๆอ่ะมันเสริมกันดีเพราะมันบางมากๆพอมันกินแล้วก็ไม่รู้สึกขัดกันเลยนะครับเฮ้ยจานนี้ก็สมควรเป็น signature เขานะผมว่ามันนวลเนียนดีคือคู่ค้าเขาคงมีความรู้มากครับเพราะงั้นเนี่ยเขาก็เลือกทุกอย่างมาแบบได้ดีแล้วก็กินแล้วมันก็ blend เข้ากันลงตัวน่ารักดี จะไปเป็นสเต็กที่เป็นส่วน striploin ที่ใช้เนื้อออสเตรเลีย Marble Score หกเจ็ดนะครับ
ก็อันนี้เป็นจานที่อยู่ในอ่า exclusive ของเรา ชื่อเมนูว่า aged steak เหมือนกับ
อ่า
ใช้ชีวิตไปด้วยกันนะครับ เอาเนื้อไป age aging มาเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าของผม age กับข้าวโคจิโคจิ rice อะครับใช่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 ที่ญี่ปุ่นอะเขาบางร้านเขาจะเอาข้าวไปหมักกับไอโคจิ
เหมือนสาเกมันทำสาเก
rice เนี่ยเจ็ดวัน ความ intense ของเนื้อมันจะสูงขึ้นแบบสองเท่าสามเท่าเลยแค่เจ็ดวัน
คือก็เอาไปหมักกับโคจิก็มาพอกพอกพอกเนื้อไว้เงี้ยครับโอ้แขวน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็คุมอุณหภูมิ อันนี้ผมเลือกเนื้อมาจากฟาร์มชื่อ Ranger Valley ส่วนตัวชอบมากเลยเพราะรู้สึกว่าเนื้อมันเป็นวากิวออสเตรเลียที่เข้มข้นมากๆเลย
ครับ อืม
อร่อยอยู่ละพอเอามา age อะรสมันยิ่งแบบเข้มแรงขึ้นไปอีกอะแล้วก็เอามาเสิร์ฟกับซอสทัฟเฟิลที่เคี่ยวกับดาชิเพราะว่านึกถึงเมนูทอร์นาโดลอสซินี่
อ่าโรซินี่ครับ
ที่เขาใส่ tenderloin กับ
เทเดลอยแล้วก็โฟกรา
ฟัวกราแล้วก็ทัฟเฟิลครับ
อ่าแล้วเนื้อของ Ranger Valley อันเนี้ยครับที่เป็นวากิวออสเตรเลียเนี่ยใช้ส่วนไหนมาทำครับ
อ๋ออันนี้เป็นส่วนสันนอกเอ่อเอ็ม
โอเคเซอร์ลอย
บี เอส หกเจ็ด
เอ็ม บี เอส หกเจ็ดนะครับ
ก็คือเอสี่กว่าๆละ
ก็คือเอเชียกว่าการ define มันของแต่ละประเทศมันต่างกัน
ใช่ใช่ครับ
ญี่ปุ่นจะมีแค่ เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า Marbling Score ของออสเตรเลียมี หนึ่งถึงสิบ บางที สิบสอง ด้วยมั้งตอนนี้เห็นบางทียืดออกไปนะครับ
สิบสองก็มี ครับ
ซึ่งอันนี้เป็น เอ็ม บี เอส หกเจ็ด เอ็ม บี เอส หกเจ็ด เอ็ม บี เอส มาจาก Marble Score สี่ ห้า หก เจ็ด เหมาะกับการที่เอามาทำเป็นสเต็กหรือเอามา grill แบบนี้นะมากกว่านั้นก็แล้วแต่คนชอบแล้วลอง
อยากให้ชิมเนื้อเปล่าๆดูก่อน
ได้ครับ
แล้วก็บางคนก็ชอบเกลือพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เฮ้ยอันนี้มันพิเศษมากเลย คือการ aging ด้วยโคจิอะครับกลิ่นข้าวมันเข้าไปชัดมากนะ มันมีกลิ่นข้าวเข้าไปในเนื้อเลยอะพอ age ด้วยโคจิแล้วมันทำให้อันเนี้ยรู้สึกพิเศษนะครับคราวนี้ลองกินกับซอสดู อื ทรัฟเฟิลซอสของเขานะครับรสชาติมันค่อนข้างจะ sharp เนาะเค็มๆ เปรี้ยวๆ นิดนึงอะไรเงี้ยครับเพราะใช้ดาชิเป็น base นะครับมันไม่ใช่ความบังเอิญนะ มันเข้ากันผมไม่เคย aging เองด้วยข้าวกับโคจิซึ่งจริงๆแล้วโคจิมันคือข้าวที่ไปหมักกับสาเกมาแล้วนะครับ แล้วมันเหลือกากอ่ะมันก็เอากากอันนั้นมาแปะข้าวอีกทีแต่ไปหานี่จากไหนเหอะว่าเออนั่นเอง
หายากเลยต้องสั่งเข้ามา ต้องสั่งเข้ามาครับเวลามาก็ต้อง
เออ
feed มาแล้วมา defrost อีกทีใช่ครับ
อ๋อเหรอ ไอ้กากโคจิแบบเนี้ยผมว่าหาได้น้อยในกรุงเทพอะไม่มีใครเอามาใช้หรอก
หายากหายากที่กรุงเทพ
เออแล้วพอมันเอามา aging แล้วมันดันโชว์ performance ของมันค่อนข้างได้ดีครับจริงเชฟเต๋อไม่ให้เชฟโดยเริ่มต้นนะครับแปลว่าเขาต้องหาความรู้มามากๆเลยนะครับ ต้อง dig down ลงไปในสิ่งที่ตัวเองแบบสนใจนะครับ ถึงออกมาได้เป็นเนื้อที่รสชาติหน้าตาแบบนี้นะครับ เอออันเนี้ยผมว่าคำนี้น่ารักนะ น่าจะเปิดขายเนื้อส่งเอโคจิไปเลย มาถึงจานต่อไปนะครับจาน main จานสุดท้าย ซึ่งออกนอกเนื้อบ้างแหละเป็นสปาเกตตี้เพสโต้กุ้งนะครับ ซึ่งให้กุ้งมาสองตัวตัวแบบเขื่องเคืองเลยตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
กุ้งนี่เป็นตัวแทนของอยู่กันจนแก่เฒ่าจนหลังค่อมไปด้วยกันนะครับตัวไข่อิคุระเนี่ยอันนี้จะสื่อถึงลูกดก
ครับ ลูกดก โอเค ก็คือไข่ปลาแซลมอนให้ลูกดก
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็ทำเป็นเพสโต้กับพาร์เมซาน
อ่า
อันนี้จานสุดท้ายละเชิญชิมดูนะครับ
โอเค โอเคครับ
ปรุงรสมาเบานิดนึงแต่ว่าเน้นเครื่องเทศของตัว เพสโต้
อ่าให้กุ้งมาสองตัวนะครับ นี่จานสุดท้ายยังเกี่ยวกันด้วยนะ
เกี่ยวกันด้ว ยกุ้งเกี่ยวกัน
มันต้องกอดกันอยู่นะ มีความหมายนะครับ กุ้งสองตัวนี้ผมว่าช็อกไปเลย <laughs> เยอะมาก คือจานนี้ก็เป็นที่บอกว่าเป็นฝรั่งที่สุดในทุกๆคอร์สนะครับ เพสโต้ก็รสชาติใหม่นะครับ แล้วก็แบบพอกินข้าวกับกุ้งกุ้งเขาสดมากเลยหวานหวานแบบนี้นะครับ ก็เลยเข้ากันได้เป็นอย่างดีแล้วอิคุระก็ช่วยตัดแบบเหมือนก็ยังมีมีญี่ปุ่นอยู่นิดนึงบนคำนี้นะครับ แล้วเส้นก็ต้มออกมาได้ดีนะครับ จานนี้ก็เรียกได้ว่าเรียบร้อยโรงเรียนสปาเกตตี้อ่ะก็สมบูรณ์แบบตามสปาเกตตี้เพสโต้กุ้งทุกประการ อันนี้ของหวานมีอีกสองจานนะ
ชื่อเมนูว่า Our Wedding Cake จริงๆ Wedding Cake ผมเป็นอันนี้เลยแต่ไซส์แบบสามชั้น
ใหญ่ <laughs> นี่ไงน่ารักดีอ่ะ
ใช้ส้มยูสึมาสื่อถึงแบบความ
ยูสุครับ
refreshment นะครับแล้วก็ almond crumble แล้วก็ตัวเค้กจะมีอยู่สี่ชั้น
นี่ทำเองที่ทั้งหมดนะครับ
ลอง หลังบ้านผลิตกันเมื่อกี้
อันนี้ดูนะเขามีสี่ layer นะ ดูดีๆเริ่มใช้เวลานะเนี่ย ทั้ง crumble ทั้งไอเจลลี่เนี่ย ในการทำของหวานแบบเนี้ย อันนี้ผมว่าใช้เวลามากสุดในทุกคอร์สที่ผ่านมา <laughs> ความเป็นยูสึก็สดชื่นเพราะมันเปรี้ยวตัดกับหวานนะครับ ก็ความมันๆของตัว crumble ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ก็ช่วยที่จะชูรสให้ของหวานจานนี้ช่วยกลบความคาวที่อยู่ในปากได้เป็นอย่างดีนะครับ เพิ่มความอิ่มขึ้นมาเป็น double เลยก่อนที่จะเข้าของหวานจานต่อไปนะครับ คราวนี้ของหวานจานต่อไปก็มาอีกเป็นมองบลังซึ่งอันนี้ผมว่าน่ารักมาก
มงบังเกาลักเกาลักคือทองครับ
ครับ
ก็เลยเอามาแบบเป็นจานสุดท้ายให้เป็นสิริมงคล
คราวนี้มองบลังคือขนมที่เป็นทำจากเกาลัดใช่ไหมครับครีมข้างบนเนี่ยก็ต้องเอาไปทำเป็นเพจแล้วมาบีบที่มันเป็นซี่ๆๆรูๆเล็กๆบีบลงมานะครับซึ่งเป็นของหวานที่นิยมมากๆในญี่ปุ่นเนาะหน้าตาแบบมองบลังเลยอะ
บีบขึ้นบีบ
มันเป็นทาร์ตเนาะแล้วมันเพจที่เป็นครีมเป็นชาเขียวนะครับ แล้วก็มีถั่วแดงด้วย
ถั่วแดงกวนครับของญี่ปุ่น
มีถั่วแดงกวนอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เป็นเกาลัดเพจที่ราดข้างบนเป็นซี่ๆแบบนี้นะครับ เพื่อนเนี่ยเข้ากันนะ คือผมว่าจริงๆมันเป็นของหวานที่ค่อนข้างจะ complicate แบบเหมือนว่ามันทำยากอะมันมีงานเยอะมากเลยกว่าจะต้องทำไอ้อันนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์มากๆของทั้งสองขนมเลยนะ ออกมาก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเหมือนกันนะ จบก็สวยนะครับ กินหมดคอร์สก็รู้สึกว่า โอ้โห นี่คุ้มราคามากเลยนะครับ มา Food Hub Icon เนี่ยเขามี passion ด้านการทำอาหารที่มาจากเนื้อจริงๆนะครับเขามี detail เยอะมากจริงๆนะครับ และมีความเข้าใจในการทำเนื้อมากๆนะครับ ก็มีแบบน้องๆในทีมเขาก็เก่งมากนะครับนะครับเขาก็นำเสนอในสิ่งที่ดีที่สุดในแบบของเขาออกมานะครับเพราะฉะนั้นเหมาะมากๆถ้าคนชอบกิน Chef's Table ที่เป็นเนื้อแบบนี้แล้วแบบร้านแบบเข้าถึงง่ายๆแบบนี้นะมาที่นี้อิ่มแน่นอนเฮ้ยผมว่าอันนี้คนมามาเหอะแล้วราคาแบบนี้ได้กินของคอร์สแบบนี้นะผมว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับยังไงก่อนมานะครับอย่าลืมโทรจองกับเชฟเต๋อกับทางร้านเขาก่อนนะซึ่งที่นี่ก็มีทั้งเป็นคอร์สด้วยแล้วก็มี à la carte ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ลองแวะมาได้เลยนะครับตอนวันนี้ต้องขอบคุณเชฟเต๋อด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆครับเชฟโอ
เพราะงั้นเดี๋ยวผม enjoy จานนี้ก่อนแล้วก็แวะมากินเถอะผมว่า work จริงๆนะครับ และสำหรับทาง TOYO Tires เองนะครับก็มีศูนย์กริปนะครับบริการไม่ว่าเป็นเช็คลมยางเช็คความพร้อมก่อนเดินทางนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจ TOYO TIRES Thailand ด้วยนะครับจะพาไปกินที่ไหนพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับติดตามกันที่ช่องของพวกเราได้เลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับตอนนี้ TOYO Tires มี ไลน์ Official แล้วนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้หรือ Add ไลน์ Official Account TOYO TIRES Thailand บอกได้เลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆและกิจกรรมสุดพิเศษรอเพื่อนๆอยู่ครับ
Toyo Tires.